กินไปนะ ใส่แตงกวาหน่อย
เป็นสีเลยบ่ ฮะ เหรอ มาพี่มาพี่พี่ ตะปูไผ บ่ มันบ่เป็นหยังหรอกมันไปดมกินเบิ่งซื่อๆ กูขนอบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับ Lumyai อีกเช่นเคยค่ะทุกคน กับเชฟกระทะผีสิงคือเก่าคือเดิมค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กระทะใบนี้แบบโอ้ยเฮ็ดกับข้าวดีคักค่ะทุกคน <laughs> นะคะ มื้อนี้นะคะอาชาจะพามาเฮ็ดนะคะ เมนูง่ายๆนะคะทุกคนนะคะ ก็คือผัดบักแตงกวานะคะ แตงกวาเฮาหลายนะคะที่เฮาซื้อมานะคะ ผัดแตงกวาใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูสับค่ะทุกคนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็เอาไข่มาคั่วก่อนค่ะทุกคน คั่วใส่น้ำมันเนาะค่ะ คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พักเอาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะบัดนี้เราก็สินี่ค่ะ เอามาพักไว้ซะก่อนนะคะ แล้วบัดนี้เราก็สิมาคั่วหมูค่ะ เอากระเทียมลงใส่นะคะทุกคน กระเทียมใส่แล้วเราก็เอาหมูใส่ค่ะ เป็นหมูสับนะคะทุกคน เฮ็ดแบบเมนูง่ายๆค่ะอันนี้ นะคะ อ่า พากันคิดเมนูนะคะว่าเราซื้อบักแตงมาบักแตงหลายหลายค่ะทุกคนอยู่ตลาดช่วงนี้นะคะ เออ ก็เลยว่าคันซั้นก็คือเฮ็ด เมนูนะคะ ผัดหมูนะคะ ผัด อ่า หมูใส่บักแตงนะคะ เออ เมนูอันนี้ก็ ง่ายๆแล้วก็แซ่บนะคะทุกคน แต่แซ่บๆนะคะเนาะ เออ เป็นเมนูเบสิกเบสิกค่ะ อีสานบ้านเรานะคะทุกคน คิดเมนูหยังบ่ออกเราก็เอาตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ พอเราคั่วหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ รวนหมูสุกแล้วเราก็เอาบักแตงใส่เลยค่ะทุกคน แตงกวานะคะ บักแตงกวานี่ก็ทำได้หลายเมนูค่ะทุกคน เอามาตำนะคะ เออ เอามาผัด เอามาอ่อมนะคะ เฮ็ดได้หลากหลายเมนูค่ะทุกคน อ่า มื้อนี้ก็เลยสิผัดนะคะทุกคน เออ เฮ็ดปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ วัตถุดิบเราก็สิมีประมาณนี้ แต่ว่าเราก็เปลี่ยน อ่า บางมื้อก็อาจสิผัด แกง ทอดนะคะ อ่อมนะคะ สิอยู่ สิวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เมนูอีสานบ้านเราเนาะค่ะ นะคะ หอมขึ้นมาเลยค่ะทุกคนบัดนี้ เออ เราก็ผัด เราก็เบิ่งว่าบักแตงสุกไปนะคะทุกคน ค่ะ ถ้าบักแตงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ เราก็เอาปรุงรสแล้วก็ชิมรสชิมชาตินะคะทุกคน ถ้าโอเคแล้วเราก็เอาไข่ที่เรา อ่า คั่วไว้นะคะทุกคน แล้วก็เอามาใส่เนาะค่ะทุกคน ค่ะ ค่ะ ก็เอาปรุงรสนะคะด้วยน้ำมันหอยนะคะทุกคน นะคะ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ เหยาะใส่ค่ะทุกคน ก็สิมีพวกรสดี แล้วก็ผงชูรสนะคะ แบบ ก็คือเครื่องปรุงก็คือจะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะ นะคะ เราก็ใส่ผงชูรสกับรสดีเข้าไปนะคะ แต่ว่าอย่า อย่าฟ้าวใส่หลายนะคะทุกคน กลิ่นเพิ่นสิหอมหอมค่ะ เวลาที่ ที่เอากระทะอันนี้เฮ็ดนะคะ เออ เพิ่นสิได้กลิ่นหอมแบบว่ากลิ่นหอมหอมกระทะนั่นแหมค่ะทุกคน หอมแบบเหมือนกระทะไฟแรงๆเนาะค่ะ เวลาเรากินแล้วสิเป็นกลิ่นหอมกระทะ เขาเอิ้นว่าหยังน้อกระทะไหม้บ่หรือกระทะอิหยังค่ะ แบบเป็นกลิ่นหอมซอส กลิ่นหอมแบบว่าเรากินแล้วเราสิรู้สึกว่าแซ่บน่ะแหมค่ะทุกคน อืม เพิ่นสิมีกลิ่นหอมนะคะ เออ อันนี้กินกับข้าวสวยนี่แซ่บเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเหยาะไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะเมนูจั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ เออ ผัดก็คนละแบบ บางคนเพิ่นก็สิเอาไอ้มะเขือเทศใส่นำก็ได้ค่ะ อันนั้นมันก็สิเป็นคล้ายๆกับผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ถ้าเอาบักเขือเล่น บักเขือเทศใส่นะคะ อืม เป็นเมนูง่ายๆนะคะทุกคน ค่ะ เราก็ชิมรสชิมชาตินะคะ ถ้าชิมรสแล้วแซ่บแล้วนะคะ นัวแล้วนะคะ เราก็เอาไข่ใส่ค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็ลำไยก็มาทักทายทุกคนคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ เออ ทักทายไอ้ แล้วก็ถ่ายทอดวิถีชีวิตนะคะ ว่าแต่ละมื้อนะคะ เราเฮ็ดกับข้าวอิหยังแหน่นะคะ เออ เป็นการบันทึกเรื่องราวนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะทุกคน ก็สิได้มาพ้อกับลำไยทุกมื้อนะคะ อืม คันมื้อใดว่างนะคะ ลำไยก็สิถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมนำกันนะคะ แต่ถ้ามื้อใดแบบฟ้าวๆก็เฮ็ดกับข้าวบางอย่างก็บ่ได้ถ่ายคลิปค่ะทุกคน เออ คันมื้อใดที่ง่ายๆ เออ พร้อมนะคะ แบบว่า เออ ก็สิ ก็สิ อ่า เฮ็ดนะคะ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะคะทุกคน อืม นะคะ พอสุกแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน บักแตงสุกอิหยังเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เราก็ตักใส่จานนะคะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาไข่ใส่แล้วค่ะบัดนี้ เอาไข่ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็ผัดให้บักแตงสุกนะคะทุกคน แต่ว่าบักแตงมันก็สุกง่ายอยู่เนาะค่ะ แต่ถ้าเพิ่นบ่อันนั้นเราก็เอาน้ำหยอดคือจั่งหยอดเมื่อกี้ล่ะค่ะ หยอดเพื่อให้ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วไปให้เพิ่นหอมเลยค่ะทุกคน คั่ว เออ การ การทำกับข้าวนี่คือเราต้องใส่ใจเนาะค่ะเนาะ เออ เฮ็ดใส่ใจพิถีพิถันเลยค่ะ เออ คั่วไปเรื่อยๆ เฮ็ดแบบให้เพิ่นหอมหอมนะคะ เออ กับข้าวเราก็สิแซ่บเองค่ะทุกคน อันนี้บ่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะ เราได้วัตถุดิบได้อิหยังมา เราก็มาผสมประสานกันนะคะ เออ อือ แล้วเราก็เฮ็ดแบบ การทำอาหารนี่ถ้าเราใส่ใจนี่ก็แซ่บทุกอย่างนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักใส่จานเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน หอมหอมนะคะ ผัดแตงกวาใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูสับค่ะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูแบบจืดๆนะคะ อันนี้บ่ บ่มีรสชาติเผ็ดนะคะ อันนี้เราบ่ได้ใส่บักพริก เออ กินกับข้าวสวยนะคะ กินกับข้าวจ้าวก็แซ่บค่ะทุกคน หอมหอมค่ะทุกคน ลำไยมักตรงที่ว่าเพิ่นหอมกลิ่นกระทะนี่ล่ะค่ะทุกคน คล้ายๆแบบกลิ่นกระทะไหม้หรือว่ากลิ่นแบบ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนเนาะ มันสิ ลำไยอธิบายบ่ถูกนะคะเนาะ แต่ว่าหอมนะคะ เวลาเพิ่นผัด คือจั่งพวกผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดผัก เอ่อ คะน้าผักกูดจั่งซี้นะคะ เออ ก็สิแซ่บ ก็สิได้กลิ่นหอมของกระทะเนาะค่ะเนาะ อืม เพราะว่าไฟเพิ่นแรงนะคะ บัดนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูตำค่ะทุกคน ตำบักถั่วค่ะ ตำบักถั่วก็ง่ายๆอีสานบ้านเราล่ะค่ะทุกคน เออ ขั้นตอนแรกเราก็ตำบักพริกก่อนนะคะ พอตำบักพริกแล้วเราก็หั่นถั่วไว้นะคะ หั่นถั่วไว้แล้วก็เอาบักถั่วมาแล้วก็มาตำบักถั่วให้ละเอียดนะคะทุกคน อืม นี่ค่ะ บักถั่วนะคะ บักถั่วอยู่นี่กรอบกรอบค่ะทุกคน บักถั่วปลอดสารพิษนะคะอันนี้ โอ๊ย มาอยู่นี่นะคะทุกคน ลำไยตอนนี้น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นอย่างหลายเลยค่ะ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะทุกคน อือ แบบ เออ ก็เลยว่า เออ คันกินแซ่บก็กินเนาะค่ะเนาะ เออ เพราะว่า เออ ลำไยก็จักสิว่าจั่งใด กินแซ่บแซ่บค่ะทุกคน เฮ็ดเมนูอิหยังนี่ก็แซ่บไปเบิดทุกอย่าง กินอิหยังก็แซ่บคักแซ่บแน่แหมค่ะลำไยนะ อือ กินข้าว อั่น ตักใส่จานนี่นะคะ อ่า ตอนนี้ลำไยกินข้าวสวยเนาะค่ะ กินข้าวเจ้า เออ ใส่จานเต็มจานพูน จานใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เบิดทุกคาบค่ะ เออ นะคะ เพราะว่าเรา เราได้เฮ็ดกับข้าวกินเองนะคะ แล้วก็เฮ็ดรสชาติที่ถูกปากเรานะคะ เออ นะคะ พอตำบักถั่วแหลกแล้วนะคะ เราก็นี่ล่ะค่ะ ใส่เบสิกของเราเลยค่ะ เออ บักเขือเล่นนะคะทุกคน มะเขือเทศนั่นเองนะคะ เออ ใส่มะเขือเทศ บักเขือเล่นลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ อ่า น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดก ปลาร้า บักนาว แค่นี้แหละค่ะทุกคน เมนูง่ายๆ แบบเครื่องปรุงก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ เออ เฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละค่ะทุกคน อีสานบ้านเรานะคะ เออ ทำกับข้าวกินเองเนาะค่ะ อืม ก็เป็นกิจกรรมของเราล่ะค่ะทุกคน นะคะ ค่ะ อันนี้ลำไยสิใส่น้ำตาลอีกนิดหนึ่งนะคะ ปกติสิบ่ใส่ บัดนี้ตำบักถั่วก็เลยว่าเออใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ให้เพิ่นมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ อืม ปลาแดกปลาร้า ปลาแดกยี่ห้อนี้ค่ะทุกคน ตำจั่งใดก็แซ่บค่ะ เนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่นสิมีทุกครัวเรือนนะคะ ปลาแดก เออ เป็นปลาร้า ปลาร้าปรุงรสปลาร้าแบบสำเร็จรูปแล้วนะคะเนาะ ปลาร้าปรุงสุกแล้วนะคะ อืม เราก็ใส่อันนี้ก็แซ่บนะคะ ที่จริงลำไยก็อยากใส่ปลาแดกดิบพู้นล่ะค่ะทุกคน ปลาแดกของแม่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบว่าก็พยายามบ่ บ่ได้กิน ก็คือสิบ่ บ่กินปลาแดกดิบหลายนะคะ เออ นอกจากที่ว่าตำแจ่วตำหยังจั่งซี้ ลำไยก็สิชิมอยู่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ทันได้กล้ากินหลายเนาะค่ะ อืม นะคะ เราก็ตำยั่วๆเข้ากันเลยค่ะทุกคน เออ ตำยั่วๆเข้ากัน เฮ็ดง่ายๆนะคะ ตำบักถั่วเรา หอมหอมค่ะทุกคน อืม ตำบักถั่วนะคะ พอตำคลุกเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาชิมค่ะทุกคน อืม คันขาดนั่นขาดนี่ เราก็เอานั่นเอานี่ใส่ เอา เอาปรุงตามรสใจชอบเราเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ลำไยสิตำไปออกรสชาติแบบว่า เป็นสามรสเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็มค่ะทุกคน ตำบักถั่ว อืม แต่ถ้าตำบักหุ่งนี่ลำไยสิมักแบบว่าเป็นแบบอีสานอีสานเลยค่ะ ตำลาว ก็คือบ่ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคน เออ นะคะ มักไผมักมันเนาะค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินบ่คะทุกคน ตำบักถั่วนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน นะคะ เอาข้าวเหนียวคำใหญ่ๆกุ้ยเนาะค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆไหมคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วเมนูเรานะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เออ มีตำบักถั่วนะคะ มีแจ่วนะคะ แล้วก็มีผัดแตงใส่ไข่ใส่หมู นี่ค่ะทุกคน นี่ หอมหอมนะคะทุกคน เออ ตำบักถั่วตำแล้วใหม่ๆ เออ แบบโอ้ยแซ่บมากค่ะทุกคน อืม อันนี้ก็จะเป็นส้มปลาจ่อมนะคะ ของพ่อ พ่อมักกินนะคะ เออ นะคะ มีแจ่วแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูกับปลาทอดนะคะ ปลาแดดเดียวทอดกับหมู หมูอบนะคะทุกคน นะคะ โอเคเนาะค่ะ ทุกคนมากินนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย